ให้กระโยมบูชาดอกไม้ธูป
ตรงนี้จะเป็นจุดทำบุญให้อาหารช้างกันนะคะ
พุทธโสธร องค์หลวงพ่อโต องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง องค์หลวงพ่อทอง องค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับซึ่งเป็นพระประธาน
ตาม
ในอุโบสถแก้วกลางน้ำของวัดวีระโชติธรรมาราม
หลวงพ่อองค์ยืนหรือว่าหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาจะมีเวียนเทียนลอดใต้ฐานพระยืนด้วยนะคะ ก่อนเราจะขึ้นอุโบสถแก้วกลางน้ำนะคะ เราก็จะฝากรองเท้าก่อนค่ะ จะมีจุดบริการให้รับฝากนะคะทำบุญตามจิตศรัทธาค่ะ
ไม่ใช่หวยนะ ฝากรองเท้า
บนอุโบสถจะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปกราบไหว้บูชา พระพี่น้องทั้ง 5 องค์และท้าวเวสสุวรรณค่ะ และก็จะมีจำหน่ายวัตถุมงคลสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากเอาไปสักการะบูชาค่ะ ด้านในอุโบสถนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อ 5 พี่น้องค่ะ 1. หลวงพ่อโสธร 2. หลวงพ่อโตวัดบางพลี 3. หลวงพ่อวัดไร่ขิง 4. หลวงพ่อแหลมวัดบ้านแหลม และ 5. หลวงพ่อทองวัดตะเคราค่ะ เรามากราบไหว้พระประธานและเวียนเทียนลอดฐานใต้พระประธาน3รอบก่อนนะคะ ทางวัดจะมีบทสวดให้ตอนที่เราเดินเวียนเทียนลอดฐานใต้พระประธานนะคะ เราปิดทองกันอยู่นะคะ คือลูกนิมิตเอกค่ะ ซึ่งลูกนิมิตลูกอื่นๆนะคะ ก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ บริเวณที่ให้อาหารช้างค่ะ จะเป็นจุดบริเวณที่ทำบุญนะคะ ทางวัดจะมีแผ่นทองให้10แผ่นนะคะ คือปิดทางองค์พระประธาน1อัน ลูกนิมิต1อัน และพระด้านหน้าอีก8อันค่ะ ข้างในอุโบสถก็จะมีพระอาจารย์เจิมหน้าผาก เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ประชาชนที่มากราบไหว้ที่วัดวีระโชติธรรมารามค่ะ เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหน้าของอุโบสถแก้วกลางน้ำกันค่ะ
ผ้ายันที่ได้รับไปที่มีอักขระนะคะ เอาเก็บไว้นะคะ เราจะไม่ไปผูกที่กระบองของท่านนะคะ
พระอาจารย์จะมอบผ้าแดงนะคะ เพื่อไปผูกที่กระบองของท้าวเวสสุวรรณค่ะ โดยทำบุญตามจิตศรัทธานะคะ
นะคะวนซ้ายออกมาขวานะคะ เป็นทักษะ เสร็จแล้วค่อยนำผ้าแดงไปผูกที่กระบอง ของท่านนะคะ จะนำแบงค์สองใบ
หลายคนเชื่อว่าการนำเงินไปผูกกับผ้าแดงแล้วเอาไปล้อมรอบกระบองของท่าน จากนั้นหยิบเงินขึ้นออกมานะคะ เอาไปไว้บูชาค่ะในกระเป๋าสตางค์
ขอพร
หรือหลายคนก็จะเอากระเป๋าสตางค์นะคะ มาล้อมรอบกระบองของท่าน3รอบนะคะ
หยอด
เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
บางท่านมีความเชื่อนะคะว่านำกระเป๋าสตางค์วนที่กระบองของท่านจะบังเกิดโชคลาภท่านใช้กระบองของท่านนี่แหละค่ะในการปราบมารปราบยักษ์ปราบภูตผีรวมบุญทั้งหมดที่เราสร้างมา
ทำบุญเสร็จแล้วเรามาล้วงไหเสี่ยงโชคกันค่ะ
ตั้งแต่ชาติต้นจนถึงปัจจุบันขอให้ท่านโมทนาบุญกับเรานะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เราจึงไม่เป็นสมาธิขอพรจากองค์ท่านนะคะ ถ้าขอไปทีไปทีขอไปอย่างนั้นก็จะไม่ได้นะ มันอยู่ที่เราด้วยนะคะ
เมื่อลงมาด้านล่างอุโบสถนะคะ รับรองเท้าคืน เราก็มาทำบุญด้านข้างของอุโบสถกันค่ะ ทางเข้าวัดอีกทางคือสะพานเดินไปอุโบสถกลางน้ำนะคะ แต่ทางนี้ไม่มีรับฝากรองเท้าค่ะ
ถ่ายตัวเอง
อุทยานวังนาคินนะคะ เชื่อว่าหากใครมาขอพรก็จะสำเร็จผลทุกประการค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Big M ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย